จะปล่อยให้อายัดเงินเดือนค่ะ เราสามารถไปเจรจาขอลดหนี้ส่วนดอกเบี้ยได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกครับ คือถ้าจะปล่อยให้อายัดเงินเดือนเขาเอาคุณเต็มแม็กเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ไม่มีทางครับ คือพูดง่ายๆคือคุณไม่ยอมมอบตัว คุณโดนเขาจับได้อะคือเหมือนเวลาขึ้นศาลเห็นไหมเอ้ยถ้าถ้าสารภาพนะ เดี๋ยวจะลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวตำรวจเอ้ยมึงสารภาพมาเดี๋ยวกูจะกันมึงเป็นพยานแต่ว่าสอบสวนแล้วจับคนไปได้สองคนโจรสองคนอ่ะแยกห้องสอบอ่ะเอ้ยมึงสารภาพเดี๋ยวกูลดให้มึงเดี๋ยวกูให้มึงเป็นพยานแล้วมึงซัดทอดเพื่อนมึงนะอะไรเงี้ยแต่นี่คุณคุณไม่ได้โดนจับคุณไม่ยอมสารภาพอ่ะแล้วคุณยอมขึ้นศาลเพื่อให้ศาลตัดสินแล้วคุณแพ้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่เขาจะอายัดเงินเดือนคุณตามตามคำพิพากษาเนี่ยกรมบังคับคดีเขามีหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ไม่มีทางครับที่ที่จะลดให้เขาเอาแบบตามคำพิพากษาแบบรันดานเลยครับ ถ้าเกิดจะไปขอลดต้องไปคุยกับเขาเราก็ต้องจ่ายนอกรอบ อาจจะคุยว่าขอภายในกี่เดือนจบ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดเขามาอายัดเงินเดือนได้แล้วอ่ะคือพูดง่ายเขาล็อกตัวประกันได้แล้วเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะลดให้คุณค่อนข้างยาก คุณซิงอซองบอกว่าเริ่มผิดชำระหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อเงินสดและสินเชื่อส่วนบุคคลแต่ยังไม่ถึงหกสิบวันอยู่ช่วงพูดคุยขอปรับโครงสร้างหนี้ช่วงนี้จัดการโอนย้ายบ้านที่ดินให้ลูกจะโดนฟ้องยักย้ายใส่ไหมคะคือจริงๆแล้วตามข้อกฎหมายอ่ะมันโอนให้ลูกมันไม่เนียนอ่ะมันไม่เนียนแต่ถามว่าจะผิดกฎหมายไหมเออมันก็ต้องรอว่าเจ้าหนี้เขาจะฟ้องหรือเปล่าแต่จริงๆในหลักการที่ผมจะแนะนำลูกค้าเสมอว่าพี่โอนไปเถอะถ้ายังไม่โดนโนติสอ่ะโอนไปเถอะแต่ว่าถ้าโอนให้ลูกมันไม่เนียนอ่ะพี่โอนให้คนอื่นได้ไหมเป็นทำซื้อขายอ่ะทำเป็นซื้อขายคนอื่นดีกว่าเออนะมันไม่เนียนอ่ะ <laughs> ทำเป็นซื้อขายคนอื่นยอมเสียค่าโอนค่าภาษีนะครับถ้าโอนให้ถ้าพี่จะโอนให้ลูกอ่ะพี่ควรโอนให้ลูกก่อนเสียสักเกินหกเดือนขึ้นน่ะมันจะเนียนกว่าครับมันจะเนียนกว่าอันนี้มันไม่เนียนเขาก็มีสิทธิ์ไปฟ้องพี่ได้อ่ะแต่นี้ขึ้นอยู่กับศาลผมก็ตอบฟันธงไม่ได้นะครับรวมหนี้ไม่มีอยู่จริงขี้หกทั้งเพครับเสียเวลาเปล่าเจอมาแล้วก็ใช่ไงก็ผมเคยบอกเสมออย่าไปอย่าไปเลยไร้สาระรวมหนี้อ่ะผมพูดมาตั้งนานแล้วที่แบงก์ชาติมันบอกจะมีการรวมหนี้เอาหนี้มาโอ้โหเนี่ยแบงก์ชาติคุณออกมาตรการเลยคุณเคยถามธนาคารบ้างหรือเปล่าเขาจะเอาหรือเปล่าบ้าหรือเปล่ามีไหมมีผมบอกว่ามีคือลูกค้าผมก็เคยทำได้ผมอยู่ในวงการที่ผมเคยเห็นมาคาหนังคาเขาไม่เกินเคสสองเคสอะนอกนั้นไม่มีหรอกครับคุณฝนสวัสดีค่ะคุณอู๋รบกวนสอบถามค่ะยอดหนี้ตามวงเงินบัตรเครดิตแสนเก้าปล่อยหนี้รอเข้าสู่กระบวนการให้กรมบังคับคดีจัดการถ้ายอดรวมดอกเบี้ยจนเข้าสู่บังคับคดียอด สองแสนสามหมื่น เขาจะให้เราชำระยอดไหนถ้ายอดหนี้ตรงเนี้ยถ้าคุณฝนไปเจรจาว่าจะขอปิดจบไปคุยกับเจ้าหนี้ได้เลยครับเจ้าหนี้เขาลดให้ไม่ให้ต้องคุยกับเจ้าหนี้แต่ถ้าคุณไม่คุยกับเจ้าหนี้แล้วปล่อยไปตามยถากรรมดอกเบี้ยมันก็จะบานไปเรื่อยและสุดท้ายเนี่ยบังเอิญบังเอิญสมมุติคุณฝนเนี่ยมีบังเอิญเนี่ยนะครับถูกหวยแล้วก็เอาเงินไปขึ้นกองสลากแล้วก็ด้วยความดีใจไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนเก็บไว้ในบัญชีก่อนผ่านไปอาทิตย์นึงเพิ่งรู้ตัวปรากฏมันมาอายัดบัญชีเรียบร้อยเขาก็เอาเต็มๆเลยครับเอาเต็มๆเลยครับตามคำพิพากษาเต็มๆสรุปนะครับถ้าเรามีคำพิพากษาแล้ว นะครับ ถึงขั้นบังคับคดีแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะรันตามคำพิพากษาเลย แต่ถ้าเราไปเคลียร์เขา เราต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ว่าจะตัดจบเท่าไหร่ยังไง เจ้าหนี้เขาลดให้นะ ส่วนใหญ่จะลดให้ แต่ถ้าเราปล่อยยาวเนี่ยก็รันยาวเลยครับ ดอกเบี้ยบานเลยครับ คุณสิทธิพร ยู โอ บี ขอปรับโครงสร้างหนี้ยากมาก ใช่ครับ เหนียว แต่ก็ทำได้นะ แต่ว่าเหนียวครับ หนังเหนียวอะ เคี้ยวไม่ค่อยง่าย <chuckles> วันก่อนเขาแวะมาหาผมที่ร้านได้คุยกันจากการพูดคุยแล้วไม่มีความสุขนะ เพราะไม่บริสุทธิ์ ทำไมไม่บริสุทธิ์อ่ะ เอ้ยผมก็ไม่บริสุทธิ์ ผมยังมีความสุขเลย <chuckles> เขาเรียกว่ารับสภาพด้วยความแบบไม่ไม่ตอแหลดราม่านะ คือเป็นหนี้เขาไม่ใช้ไม่ใช้หนี้เลยเนี่ยผมอ่ะ ผมไม่ใช้หนี้จริงๆนะ ผมผมบอกเลย อีออน อีออนเนี่ยผมไม่ใช้แม่ง แม่งทวงหนี้โคตรเลวเลย ผมไม่ใช้ ผมบริษัทตีนขายผมก็ไม่ใช้หนี้มัน คือผมเป็นหนี้มัน แม่งโทรมาหาผมที่บ้าน ไม่เจอผม แม่ผมรับ แม่งบอกเป็นแม่ภาษาอะไร เลี้ยงลูกให้เป็นหนี้ชาวบ้าน อ่ะคุณคิดดูมันอย่างเงี้ย มันควรจ่ายหนี้แม่งไหม <chuckles> เออ ผมไม่จ่ายแม่งเลย แล้วมีอีกหลายๆเจ้าที่ผมไม่จ่ายด้วย ผมก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ ผมอาจจะเป็นคนเลวก็ได้นะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ หน้าด้านอ่ะ ผมอาจจะเป็นคนหน้าด้าน คนเลว ไม่ยอม เป็นหนี้เขาไม่ยอมจ่ายหนี้เขา ไม่รู้นะ แล้วแต่คน ผมเฉยๆ ผมเฉยๆ คุณนักเดินทางจะปล่อยบ้านให้คนอื่นเช่า จำเป็นต้องทำสัญญาเช่าบ้าน ทำสิครับ เดี๋ยวก็โดนครอบครองปรปักษ์ <chuckles> ทำสัญญาเช่าสิครับ แล้วเดี๋ยวเกิดมันเบี้ยวค่าเช่าพี่ แล้วพี่จะยังไงล่ะครับ ต้องทำสัญญาครับ คุณซีแบ็กว่าเราหยุดชำระหนี้ ยอดหนี้ที่กรมบังคับคดีจะให้เราชำระคือยอดวงเงินบัตรที่ได้ หรือยอดวงเงินบัตรที่ได้ที่ได้บวกดอกเบี้ย ก็นี่ไงที่ผมบอกไปแล้วไง เขาจะคำนวณตามคำพิพากษาครับ คำนวณตามคำพิพากษาครับ ตามนั้นเลยครับ ตามคำพิพากษาเลยครับ เพราะถ้าเกิดแปลว่า เอ่อ เรื่องถึงมือกรมบังคับคดีแล้ว แปลว่าคุณโดนพิพากษาแล้วนะครับ ยอดเงินจะเดินตามนั้นเลยครับ ถ้าคุณอยากจ่ายแบบไม่ต้องต่อรองอะไร คุณก็แค่ไปกรมบังคับคดีคนที่ดูแลเคสคุณน่ะ อ้าว คำนวณให้หน่อยสิ ตามคำพิพากษาต้องจ่ายเท่าไหร่ คุณก็เอาเงินไปจ่ายเท่านั้นน่ะ จบ เออ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเจรจาลด คุณก็ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้ครับ คุณอิมบอกว่าอยากร่วมลงทุนมั่นใจรอเคลียร์หนี้ก่อนนะคะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ครับผม ยินดียินดีครับ คุณบอลซ่าบอกพอดียื่นกู้กับออมสินบ้านแลกเงินรอผลอาทิตย์นี้ครับ อ๋อ ขอให้ผ่านครับผม ผ่านแล้วมาส่งข่าวคราวกันด้วยนะครับ เอ๊ะบอกว่าระดับจิตใจแต่ละคนต่างกันอารมณ์ความรู้สึกเลยต่างกัน เอ้า นี่คือ <laughs> ที่ด่าผมวะเนี่ย ระดับจิตใจต่างกันที่ด่าผมแน่เลย คือช่างมันเถอะ คือผมอ่ะ เอ่อ เอาเขามาไม่เยอะ หลักแสนเนี่ย ใบนึงสองแสน ใบนี้ห้าแสน แต่คนนี้เขาอาจจะเอามาเป็นล้านไง อืม ก็แล้วแต่ ก็ ก็ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย กูผิดอ่ะ กูผิดนะ กูเป็นหนี้เขาแล้วกูไม่เงินไปจ่ายเขาอะ กูผิด ก็เอาเงินไปจ่ายเขาดิ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ถูกป่ะ คนที่เป็นหนี้แล้วบอกว่า เฮ้ย ไม่เอาอะ กลัวบาป เรา เรายืมเงินเขามาเราก็ต้องจ่ายเงินเขา เราก็ต้องใช้หนี้ ก็เอาเงินไปใช้ดิวะ แล้วมึงจะมาบ่นทำไมวะ มึงจะมาบ่นทำไม มึงไม่มีตังค์ มึงก็ไปเอาเงินไปใช้เขาดิ เป็นหนี้เขาสิบล้าน ผมเจอลูกค้าผมอะ เออ เป็นหนี้สิบ เป็นหลักสิบอะ หลักหลายสิบด้วย เอาเป็น เอาพี่ พี่จ่ายได้ไหม จ่ายไม่ไหวแล้ว เออ ถ้าจ่ายไม่ไหวพี่ก็ไม่ต้องจ่าย เพราะว่าสิบล้านเนี่ย สิบล้านเนี่ยมันผ่อนกันเป็นแสนนะต่อเดือนถึงจะหมดหนี้ ผ่อนไม่ไหวอะ ตอนนี้เดือน สองสามหมื่นยังเหนื่อยเลยค่ะคุณอู เอางั้นพี่ก็หยุดจ่าย พี่ก็ชักดาบแม่งเลย มีหลักทรัพย์อะไรพี่ก็เอาออกไปก่อน ที่เหลือที่มันเป็นหลักประกันก็ปล่อยมันยึดไป เราจะดีเหรอคะ เราละอายใจ เนี่ยเราเอาเงินเข้ามา อ้าว พี่ พี่ไม่อยากละอายใจไหมล่ะ เออ พี่อยากเป็นคนดีไหมล่ะ พี่ก็ไปหาเงินคืนเขาดิ สิบล้าน ยี่สิบล้านอ่ะ จะมา จะมางองแงงงองแงงอะไรกับผมทำไมอ่ะ แล้วก็ไม่มี เอาไม่มี ไม่มีแล้วทำไมอ่ะ ก็มึงไม่มี ไม่มีก็ต้องไม่จ่ายอ่ะ ก็เพราะมันไม่มีจะให้จ่าย แต่ถ้ากลัวว่า เอ้ย บาป ก็เอาเงินไปจ่ายเขา แค่นั้นน่ะ จะมาพร่ำเพ้อพรรณนาอะไร ถูกไหม เออ กลัวแบบเครียด เศร้า รู้สึกไม่ดี ก็เอาเงินไปจ่ายเขาก็จบ แค่นั้นเอง น้องเอ็มก็ไปบอกเขา พี่ พี่ พี่รู้สึกไม่ดีอ่ะ พี่ พี่หาเงินไปจ่ายเขาดิ <chuckles> จบ แค่นั้นเอง อืม คุณมอนซ่าว่า เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่าคอม ห้าพัน รายได้จากการขายของอีกภาระหนี้มีรถ โอ้ เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยนะ เออ ก็รอลุ้นนะ แต่ผมว่าเหนื่อยนะ ผมว่าเหนื่อย บอกว่าคุณโบดูแลดีครับ ผมฟังพี่อู๋มานาน ห้าหก ปีแล้วมั้งครับ มั่นใจและชอบการพูดคุยของพี่อู๋มันดี <chuckles> ครับผม ขอบคุณครับ เอ็มบอกว่าส่วนผมจ่ายตรงตลอด อาจมีแอบคิดจะชักดาบ แต่ก็ไม่เอาดีกว่า อ๋อ ดีครับ ดี เอ็มบอกไม่ได้ด่าครับเฮีย <chuckles> หมายถึงรุ่นพี่ผมจิตใจเขายังไม่แข็งเหมือนเฮีย ก็อย่าใช้คำว่าจิตใจ ใช้คำว่าใจ เออ เหมือนให้ เหมือนในใจยังทุกข์เลยดูไม่มีความสุข อ๋อ ก็บอกเขาไปเอาเงินไปจ่ายดิ กลัวมีความทุกข์ก็เอาเงินไปจ่ายเขาดิ เออ คุณพัสอรว่าสวัสดีค่ะ พี่ไม่ได้จ่ายบัตรเครดิตมาเก้าปีแล้ว พี่ได้อ่านสำนวนที่ศาลขอถามค่ะว่า คำว่าคดีนี้โจทก์ได้ยื่นฟ้องวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ห้าแปด คือจริงๆไม่จ่ายมาเก้าปีแล้วฟ้องแต่ยื่นฟ้องปี ห้าแปด เหรอ แปลว่าไม่ได้จ่ายตั้งแต่ปี สี่เก้า เหรอ แบบนี้อายุความจะเริ่มเมื่อไหร่คะ หมดเมื่อไหร่ ก็แปลว่าพิพากษาไปแล้ว พิพากษาตั้งแต่ พิ- พิพากษาปี ห้าแปด เหรอ เอาว่า เอาเป็นว่ายื่นฟ้องปีพฤษภาห้าแปด ถ้าเราไม่สู้เนี่ย ก็น่าจะประมาณมิถุนากรกฎาคม ประมาณสิงหา ประมาณสิงหาห้าแปด ก็คงโดนพิพากษานะครับ เอาเป็นว่านับไปสิ้นปี ห้าแปด เลยแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ปรากฏแปลว่าถ้าจะอายุความขาด คือพูดง่ายๆเขายึดทรัพย์อะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ปลายปี หกแปด ต้นปี หกเก้า อ่ะ พี่ก็กลับมามีทรัพย์สินอะไรได้นะครับ นะ เพราะว่าถ้าพิพากษาประมาณกลางๆ กลางๆปี ห้าแปด แต่อย่างที่ผมบอกกันเหนียวไว้ก่อนนะ สิ้นปีไปเลย ปลายปี ห้าแปด นับไปอีก สิบ ปีก็ปลายปีห้า ปลายปี หกแปด ต้นปี หกเก้า ก็หมดอายุความแล้วครับ คุณฝนว่าจะปล่อยให้อายัดเงินเดือนค่ะ เราสามารถไปเจรจาขอลดหนี้ส่วนดอกเบี้ยได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกครับ คือถ้าจะปล่อยให้อายัดเงินเดือนนะ เขาเอาคุณเต็มแม็ก เต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ไม่มีทางครับ ถ้าเขา คือพูดง่ายๆ คือคุณไม่ยอมมอบตัว คุณโดนเขาจับได้อะ คือเหมือนเวลาขึ้นศาลเห็นไหม เอ้ย ถ้า ถ้าสารภาพนะ เดี๋ยวจะลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวตำรวจอะ เอ้ย มึงสารภาพมา เดี๋ยวกูจะกันมึงเป็นพยาน แต่ว่าสอบสวน แล้วจับคนไปได้สองคน โจรสองคนอะ แยกห้องสอบอะ เอ้ย มึงสารภาพ เดี๋ยวกูลดให้มึง เดี๋ยวกูให้มึงเป็นพยาน แล้วมึงซัดทอดเพื่อนมึงนะ อะไรเงี้ย แต่นี่คุณ คุณไม่ได้โดนจับ คุณไม่ยอมสารภาพอะ แล้วคุณยอมขึ้นศาลเพื่อให้ศาลตัดสิน แล้วคุณแพ้ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่เขาจะอายัดเงินเดือนคุณตาม ตามคำพิพากษาเนี่ย กรมบังคับคดีเขามีหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้ว ไม่มีทางครับที่ ที่จะลดให้ เขาเอาแบบตามคำพิพากษาแบบรันบานเลยครับ ถ้าเกิดจะไปขอลดต้องไปคุยกับเขา เราก็ต้องจ่ายนอกรอบ อาจจะคุยว่าขอภายในกี่เดือนจบ เอาง่ายๆ คือถ้าเกิดเขามาอายัดเงินเดือนได้แล้วอ่ะ คือพูดง่ายเขาล็อกตัวประกันได้แล้วนะ เขาล็อกตัวประกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะลดให้คุณค่อนข้างยาก คุณเลิฟเลิฟบอกว่าเป็นหนี้สินเชื่อกสิกรหยุดจ่ายตั้งแต่สิงหาหกห้า จนขายหนี้ให้บริษัท ซี เอฟ Asia นานๆโทรมาทวง แต่ทำไมเขายังไม่ฟ้องอีกคะ อ๋อ เขาก็ไม่รีบนะ ก็หนี้สินเชื่อมันอายุความมันห้าปีอะครับ ถ้าเป็นเงินกู้นะครับ เงินกู้อายุความมันห้าปี เขาก็ไม่รีบฟ้องอะครับ เขาก็ปล่อยดอกเบี้ยรันไปเรื่อย เขาค่อยฟ้องทีหลังก็ได้ คุณสุวิมลบอกว่าตั้งแต่ฟังรายการคุณอุมาปรับและเปลี่ยนเรื่องการจ่ายบัตรกดเงินสด จ่ายมาดีตลอดแต่ละงวดจ่ายก่อนหลายวันด้วย แต่ก็ไม่มีเวี่ยวว่าจะหลุดเบี้ยค่ะ ไม่ ไม่หลุด เพราะว่าก็กดแล้วก็เอามาใช้ต่อไงครับ ก็เอาเงินจ่ายแล้วก็เอามาใช้ต่อมันก็ไม่หมดสิครับ เราต้องเป้า ตั้งเป้าเลยอย่างนี้ครับ คุณสุวิมล สมมุติว่าเราอยากจะกด เราอยากจะปิดหนี้บัตรเคร ผมเนี่ยมีบัตรกดเงินสดเนี่ยประมาณ สี่แสน สองบัตร สี่แสน ผมปิดเรียบเลยครับ ตอนนี้ไม่ ไม่มีหนี้เลยครับ เงียบสนิทเลยครับ ไม่ได้ว่าผมเอาเงินก้อนไปปิด ผมค่อยๆปิดครับ ผมค่อยๆปิด สมมุติว่ามันให้จ่ายขั้นต่ำ สมมุตินะ อ่า หนึ่งแสน บาท มันให้จ่ายขั้นต่ำ ผมไม่รู้ว่า อ่ะ สมมุติ หมื่นนึง ให้จ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หมื่นนึง พี่ก็จ่ายไป หมื่นนึง เสร็จปุ๊บ พี่สุวิมลก็ดูว่าไอ้ที่เราจ่ายไปเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ มันเป็นดอกเบี้ย สองพัน ก็แปลว่าไอ้ที่พี่จ่ายไป หมื่นนึงเนี่ย ตัดไปเลย สองพัน เท่ากับพี่ไปจ่ายต้นน่ะ แปดพัน ใช่ไหม พี่ไปจ่ายต้น แปดพัน พี่อยากจะดึงออกมาใช้ พี่ก็ต้องดึงออกมาใช้ ให้ไม่ใช่ แปดพัน พี่อยากจะดึงมาใช้แค่ สี่พัน อ่ะ ดึงออกมา สี่พัน เท่ากับตัดต้นไปแล้ว สี่พัน เดือนหน้าพี่ก็จะเหลือหนี้กับมัน เก้าแสนหก เอ้ย เก้าหมื่นหก อ่ะ พอไม่ให้จ่ายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกหมื่นหนึ่ง เหลือ เก้าพันหกร้อย พี่ก็จ่ายเข้าไป แล้วก็ดูว่าที่เราจ่ายเข้าไปตัดดอกเท่าไหร่ เหลือต้นเท่าไหร่ เราก็ต้องดึงกลับมาให้มันน้อยกว่าที่เราจ่าย มันหมดหนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดหลายคนเนี่ยที่ ที่บอกว่ามีหนี้บัตรเครดิตจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด เอ้า พูดหยาบๆไม่ได้ว่าพี่สุวิมลนะ ก็มึงจ่ายแล้วมึงก็เอาดึงออกมาใช้แล้วมันจะไปหมดได้ไงวะ มันเป็นความผิดของแบงค์ไหมเนี่ย <laughs> เป็นความผิดของตัวพวก พวกมึงกันเองอะแหละ ถูกเปล่า เอาเงินเขาไปเอาเงินไปจ่ายบัตรหมื่นนึงเป็นดอกเบี้ย สองพัน เฮ้ยมันยังกดได้อีก แปดพัน นี่หว่ากดออกมาใหม่เอ้าแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปโทษแบงก์โทษตัวเองนะเราต้องมาบริหารของเราเองนะครับอืมคุณลำพึงบอกว่ามีคอนโดหกห้องโอ้โหทำไมมีเยอะจังครับแต่ส่งไม่ไหวเลยปล่อยให้ยึดไปสามห้องและยังส่งสามห้องไม่มีทรัพย์อะไรให้ยึดห้องที่โดนยึดจะมาหักเงินเดือนไหมคะหรือโดนล้มละลายไหมคะถามนิดนึงไปกู้ซื้ออะไรหกห้อง <laughs> ไปโดนโค้ดคนไหนมาอีกแล้วเนี่ยไปโดนโค้ดอะไรมาครับคุณลำพึงครับคุณลำพึงไปโดนโค้ดคนไหนมา <laughs> โดนอีกหกห้อง เดี๋ยวคนจะมีคนว่ามึงไปหัวเราะเขาทำไมเนี่ยคือผมเป็นคนแบบ ชอบหัวเราะอ่ะเออคือ คือขอโทษจริงๆคือเราไม่ได้เป็นโรคมองเรื่องตกถูกแค่บอก ไปทำทำไม เอาไม่ไม่ตลกแล้วเอาแบบซีเรียสเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็คือผมตอบคำถามเลยแล้วกันก็คือปล่อยยึดไปแล้วนะครับปล่อยยึดไปแล้วสามห้องนะครับก็คือสุดท้ายว่าคุณจะโดนยึดสามห้องหรือโดนยึดหกห้องก็ตามเนี่ย ถ้าเขาเอาทรัพย์ไปขายทอดตลาด ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยคุณเหลือหนี้เวลาไปขายทอดตลาดเนี่ยเขาจะไปตัดดอกเบี้ยก่อนแล้วค่อยมาตัดต้นเอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าหกห้องคุณเป็นหนี้อยู่ห้องละล้านแล้วกันเป็นหนี้อยู่ห้องละล้าน แล้วก็เขาขายทอดตลาดสมมุติก่อนที่ถึงขายทอดตลาดคุณมีดอกเบี้ยค้างอยู่ประมาณ สามแสน แล้วแต่ละห้องของคุณเนี่ยขายได้แค่ แปดแสน ก็เท่ากับว่าได้เงินมา แปดแสน เอาไปตัดดอกก่อน สามแสน ก็เหลือ ห้าแสน ไปตัดต้นก็จะเหลือต้น ห้าแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเหลือเงินต้นอีก ห้าแสน หกห้องก็คือสามล้านและพอเงินต้นยังเหลืออยู่มันยังมีเชื้ออยู่มันยังไม่ตาย <laughs> หนี้ก้อนนี้มันยังไม่ตายเพราะมันยังมีเงินต้นอยู่มันก็จะมีดอกเบี้ยมาดึงเงินต้นเข้าไปอีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายถ้าเกิดหนี้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับเกินหนึ่งล้านบาทก็โดนฟ้องล้มนะครับแต่ว่าปรากฏว่า ทุกแบงค์เนี่ยมันจะมารวมกันฟ้องคุณไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ถามว่าในหลักการทำได้ไหมทำได้ทุกแบงค์เขารวมกันเพื่อมาฟ้องคุณแต่ทีเนี้ยทุกแบงค์อ่ะมันจะเหลือหนี้เงินต้นแค่ ห้าแสน ถูกไหมอ่าทีนี้พอหนี้เงินต้น ห้าแสน ต้องดูว่าคำพิพากษาเนี่ยเขาพิพากษาไว้เท่าไหร่เช่นเขาพิพากษาไว้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เท่ากับปีละ ห้าหมื่น ใช่ป่ะปีละ ห้าหมื่น ถ้าอายุความมันสิบปีมันก็มันก็พอดีมันก็ล้านหนึ่งแต่ถ้าแต่ถ้าอายุความในสิบปีเนี้ยไอ้หนี้หนี้เงินต้นคุณ ห้าแสน กับดอกเบี้ยมันไม่เกินล้านเขาก็ฟ้องล้มคุณไม่ได้อ่าแต่ถ้ามันเกินล้านเขาก็ฟ้องล้มคุณได้แต่ทุกเจ้าหนี้รวมกันมาประชุมเฮ้ยไอ้กุลำพึงเนี่ยเขาเป็นหนี้มึงป่ะวะมันเป็นหนี้มึงป่ะวะเอ้ยมารวมกันฟ้องล้มดีกว่าถามว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ไม่มีใครเขาทำหรอกไม่มีแบงค์ไหนเขาทำกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ